เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้กลับพบกันอีกครั้งนะกับ Sky Easy Channel นะครับ วันนี้เรามากับเกม พี อี เอส สองพันยี่สิบ เวอร์ชัน Mobile นะครับ ก็วันนี้นะครับ มีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของ Feature Player นะครับ นักเตะในธีมของทีมชาตินะครับ ต้อนรับฟุตบอลยูโรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดในฟีเจอร์ของ National Team Selection นะครับ จริงๆอ่ะวันนี้เรามี สาม ทีมนะครับ มีทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ทีมชาติรัสเซียนะครับ แต่ว่าผมจะเปิดแค่ สอง ทีมชาติแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวของอ่ารัสเซียเนี่ยผมไม่ค่อยมีตัวที่สนใจนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อกันก่อนนะครับว่าในฟีเจอร์ของแต่ละทีมชาติเนี่ยมีใครอยู่บ้างนะครับ มีคนไหนน่าสนใจมากน้อยเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับ ตัวนักเตะนะครับ มีหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ ไปทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็มีราฮิมสเตอร์ลิงครับ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่แม็กควาย จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ พิกฟอร์ด จอร์แดนซานโชนะครับ เบนชีเวลนะฮะ แล้วก็ลอสบัคลีย์นะครับ ก็ที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นซานโชแหละนะฮะ อยากได้ครับ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ครั้งแรกด้วยนะครับ บอลดำนะครับ น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ก็กติกาเหมือนเดิมครับ เปิดได้สามคนนะครับ เราไปลุ้นตัวแรกกันก่อนเลยครับ ทีมชาติอังกฤษครับ จะเป็นซานโชหรือเปล่านะ อยากได้ครับ ใช่ไหม จอร์แดนซานโชอ่า เท้าขวา เท้าขวา หืม ลอสบัคลี่เหรอ อ่า ได้ลอสบัคลี่นะครับ ยังไม่ใช่ซานโชนะฮะกองกลางครับ ตอนนี้อยากได้ตัวรุกครับซานโชครับ เปิดตัวที่สองครับ เราเปิดได้สามครั้งนะครับ ต่อทีมชาตินะฮะ ตัวที่สองจะเป็นใครนะครับซานโชมาเถอะพามพามพามทีมชาติอังกฤษ ตัวที่สองจะได้ใครนะฮะปึ๊บ โอ้โห ผู้รักษาประตูมีคนเดียวเลยครับ พิกฟอร์ดครับ โอ้โห ตอนนี้เรียกว่าโกล้นทีมครับ จอร์แดนพิกฟอร์ด จากเอเวอร์ตันครับ โอ้ ค่าพลังไม่น้อยนะฮะ ก็น่าสนใจครับ แต่ว่าโห ตอนนี้ประตูเยอะจริงๆนะฮะ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับ จะได้ใครนะครับ ต้องลองดูครับ สเตอร์ลิงก็ได้อะ ถ้าไม่ได้ซานโชนะ อืม เป็น ใคร แฮร์รี่เคน ใช่ไหม โอ้โห แฮร์รี่แม็กควายครับ โอ้ย ซานโชไม่ได้นะครับ ได้แต่ กองหลังประตูนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่แพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าจะได้ใครนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ สามตัวครับ มีตัว เด็ดๆเพียบเลยนะครับ ก็จะมีฟันไดแหละ มี เดลิกนะครับ มี เดยองนะครับ ไวนอยดุมใครเดปายบาเบล อีกสองคนนี่ไม่รู้จักนะครับ อยากได้ในนี้ก็อยากได้เดปายครับ น่าสนใจครับ กับเดลิกอะยังไม่เคยมีครับ ส่วน ตัวเดยองกับฟันไดนะมีแล้วนะฮะ ไปลุ้นกันครับตัวแรก จะ เป็นใคร นะครับ ในแพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะฮะ อ่า เป็น เป็นเท้าขวา ยังไม่เห็นหน้า ไม่เห็นเบอร์ เป็นใช่ไหมอ่า เดี๋ยวปลายครับ อ่ากำลังอยากได้เลย ตัวนี้นะฮะ ค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ เมนฟิสเดปายครับ จากโอลิมปิกลียงนะฮะ ตัวต่อไปครับผม ใครเอ่ยนะฮะ เดลิก เดลิก นะยังไม่มีนะครับ เห็นว่าตันร้อยด้วยนะครับ มาไทส์เดลิก จากยูเวนตุสนะครับ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ แต่เป็นใคร เป็น เฮ้ย อืม เรียบร้อย <laughs> เดปายครับ ซ้ำครับ ตัวที่สอง ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต้องลุ้นให้ตัวที่สามนะครับ เป็นเดปายอีกครั้งนะครับ เพื่อที่เราจะเอาตัวการ์ดไปแลก กับตัวนักเตะบอลดำนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลุ้นครับขอเป็นเดปายครับ ได้ไหมเอ่ย ใช่ไหมอ่า เรียบร้อยครับ เราสามารถเอาไป อ่าเดี๋ยว ไม่ใช่นะครับ โอ้ย เป็นใครวะเนี่ย ไม่รู้จักด้วย ตัวนี้ชื่ออะไร ดัมฟรายแบ็คขวานะฮะ จาก พี เอส วี อันนี้ก็ วืดไปครับ โอ้โห ถือว่าดวงไม่มีครับวันนี้ นักเตะที่ได้ก็จะมีแม็กควายพิกฟอร์ดนะครับ ลอสบาร์คลีย์ของทีมชาติอังกฤษส่วนเนเธอร์แลนด์นั้นจะได้เดปายสองตัวนะแล้วก็ดัมฟลายนะครับ ก็เกลือกันไปครับวันนี้ ติดตามกันต่อไปนะครับว่าแพ็คหน้านะครับ จะมี นักเตะคนไหนมาให้เปิดอีกนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe ช่อง Sky Easy กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ